มาดูเรื่องของการนำเข้าข้าวโพดเพื่อการเลี้ยงสัตว์นะครับ ทางกระทรวงพาณิชย์ตอนนี้เตรียมออก สี่ มาตรการคุมเข้มข้าวโพดนำเข้าขึ้นทะเบียน และออกเอกสารรับรองว่าข้าวโพดปลอดจากกระบวนการเผา รวมถึงการแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตามนโยบายนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับไปดำเนินมาตรการแก้ไขปัญหา และป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างเร่งด่วน นายพิชัยนริพทะพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้บอกว่าขณะนี้นะครับรัฐบาลเนี่ยอยู่ระหว่างผลักดันพระราชบัญญัติอากาศสะอาดโดยกรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งระบบครับในระหว่างนี้รัฐบาลก็ได้มอบหมายให้กระทรวงพาณิชย์เร่งดำเนินมาตรการเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของฝุ่นข้ามพรมแดนเป็นการเร่งด่วนสำหรับการกำหนดมาตรการห้ามนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก็ต้องพิจารณาหลายปัจจัยร่วมกันเนื่องจากข้าวโพดเป็นวัตถุดิบสำคัญของอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ถ้าหากมีการห้ามนำเข้าโดยไม่มีมาตรการรองรับก็อาจจะส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานค่าครองชีพของประชาชนและต้นทุนสินค้าส่งออก กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าต่างประเทศครับได้เร่งหารือกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางภาครัฐเกษตรกรและภาคเอกชนแล้วก็ได้ข้อสรุปถึงมาตรการควบคุมการนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์โดยข้อแรกครับผู้นำเข้าต้องขึ้นทะเบียนและข้อสองครับต้องแสดงเอกสารรับรองว่าข้าวโพดปลอดจากกระบวนการเผาส่วนข้อสามครับถ้าหากไม่ปฏิบัติตามจะถูกพักการขึ้นทะเบียนและข้อสี่ครับเสนอคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ให้พิจารณาบังคับใช้โดยเร็วโดยย้ำว่ามาตรการดังกล่าวต้องคิดอย่างเป็นระบบและรอบคอบมากที่สุดคำนึงถึงทุกภาคส่วนตั้งแต่เกษตรกรผู้ประกอบการกระทั่งถึงประชาชนทั่วไปเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการลดมลพิษและรักษาเสถียรภาพด้านการค้าและเศรษฐกิจของประเทศ